เช่นเด็กหญิงวรการ
มาไม่ทันแถวนะคะ
นะคะ
ขออนุญาต <laughs> มาไม่ทันแถว
สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กหญิงวรการ
ขออนุญาตนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เบิกไม่ได้
อืม
นะคะครูก็สำรองไว้ให้
<laughs> อืม ไม่กล้าเดินไปเข้าแถวนะคะมาสาย
สำรองไว้ให้ก่อน แล้วนะคะรับความหมายเลยนะคะ
นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวครูเห็นนะคะ
หนึ่งแจ้ง
เดี๋ยวคุณครูเห็น <laughs>
นะคะแจ้งชื่อให้ถูกต้องตรวจสอบดูให้เรียบร้อยและสอง
โอ้ย อืม เข้าแถวค่ะ เข้าแถว
อ่า
อืม โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ น้องบอพลอยขี้ดื้อมีชุดนักเรียนมาโรงเรียนแล้วนะคะ เออหนูไม่โปแล้วนะ มีกระเป๋ามีกล้วยมาด้วยหนึ่งหวีนะคะ กระโปรงก็จะเป็นหมอลำซิ่งนิดนึงนะคะ เอออยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน โอ้ มีถุงเท้าด้วยนะคะนี่ โอ้ยมาเลยก็สำรวจเลย สำรวจเอ่อต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นกฐินนรงค์ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ชอบมัมชอบมัมไหนแม่ดูพุงก่อนซิวันนี้พร้อมเรียนหรือยัง โอ้โห คลิปนี้นะคะก็จะมาขอบพระคุณพี่ๆสำหรับหนึ่งแสนซับนะคะ ขอบพระคุณที่พี่ๆเป็นกำลังใจให้เด็กนักเรียนเอ่อสาวกระโปรงเหี่ยนคนนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ไปไป เป็นอะไรจอดหม่ำเหรอ อย่าหม่ำกล้วยนะกล้วยหนึ่งหวีแม่นิกให้มาหม่ำตอนเที่ยงนะ อืม ก็จะเป็นหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งหน่อยนะคะ ชุด เอา มาสายต้องไปฝั่งห้องครัวก่อน มาสายทุกงานเลย <laughs> โอ้โห เด็กนักเรียนมาสาย <laughs> อุ้ยมาสายเลย มาไม่ทันออดเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
โอ้
เวลานักเรียนไปรับ ใบรับรองแพทย์นักเรียน
อ่ะเดิน เดินเข้าพร้อมกัน
ด้วยว่าหนึ่ง
กับพี่ๆวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดลูกเสือมาเลยวันนี้
สอง
วันนี้วันพุธ
เช่นเด็กหญิงวรการ
มาไม่ทันแถวนะคะ
นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กหญิงวรการ
ขออนุญาต <laughs> มาไม่ทันแถว ขออนุญาตนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เบิกไม่ได้
อืม
นะคะครูก็สำรองไว้ให้
<laughs> อืม ไม่กล้าเดินไปเข้าแถวนะคะมาสาย
สำรองไว้ให้ก่อน แล้วก็มาทำการ
อืม พี่ๆเข้าแถวอยู่ตรงนู้นนะคะ
เรียกเอาสูติบัตรอะไรต่างๆทีหลัง
อือหือ
นักเรียนพูดตามครูสูติบัตร
วันนี้ ลูกเสือบ่อพลอยเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
สูติบัตร สูติบัตร
<laughs>
สูติบัตรนี่คือเอกสารการเกิดนะคะเอาพูดตามครูอีกสูติบัตร
โอ้ ย ชุดนี่เป็นหมอลำซิ่งแล้วอืม
สูติบัตร สูติบัตร
ก้มก่อนเดี๋ยวครูเห็นก้มก่อน
กำหนดการนะคะนักเรียนคะกำหนดการคำว่ากำหนดการก็คือ
ก้มหน่อยก้มหน่อยเดี๋ยวครูเห็น โอ้โห
นะคะ อ่า
ชุดนักเรียนมาวันนี้
กำหนดนะคะแจ้งกำหนดรายละเอียดที่จะปฏิบัติงานนั้นๆนะคะ
อืม
สำหรับ ใช้ทั่วไป นะคะกำหนดการเขาเรียกกำหนดการสูติบัตรกับสูติบัตรต่างกันนะคะนักเรียนอย่าพูดอย่าพูด
ไปไหนนั่น
ปนกันนะคะคนละความหมายเลยนะคะ
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวครูเห็นนะคะ
อ่ะ หนึ่งแจ้ง
เดี๋ยวคุณครูเห็น <laughs>
นะคะแจ้งชื่อให้ถูกต้องตรวจสอบดูให้เรียบร้อยและสอง
โอ้ย อืม เข้าแถวค่ะเข้าแถว
อ่า
อืม
ข้อความที่วินิจฉัยของแพทย์
หมูอ้วนมาเข้าแถวนะคะ มาไม่ทัน
นักเรียนตั้งใจฟังด้วยค่ะส่งมาเคลมไหนกับครูหลายคนนะคะที่ผ่านมานะคะคุณครูก็เลยต้องแก้ต่างให้ว่าเออพอดีว่าอย่างงู้นอย่างนี้
<laughs> ไป มาไม่ทันแถวนะคะมาดูแล แปลงผักให้พี่ๆก่อน
นะคะ
นี่นะคะแม่นิกว่าจะมาถ่าย
ก็เลยให้มา นะคะไม่ใช่ว่าเขาเห็น
เอ่อแปลงผักให้พี่ๆชมนะคะ
ใบรับรองแพทย์ทุกค่าใช้จ่ายให้ทันทีนะคะต้องมีรายละเอียด
อืม ดูค่ะ
ต้องมีความชัดเจนด้วยว่านักเรียนประสบอุบัติเหตุจริงๆหรือไม่
อืม อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าชะอมนะคะ ชะอม
นะคะ ไม่ใช่ว่าไป
เดี๋ยวมาดูผักพี่ๆปลูกนะคะ
อ่านิดๆหน่อยๆก็บอกหมอว่าให้เขียนโน่นนี่หมอก็เขียนไม่ความบางคนก็หัวหมอนะคะอยากได้เงินประกัน
ดูค่ะ อันนี้อันนี้นะคะ เขาเรียกว่า
นะคะ นิดๆหน่อยๆก็
ผักบุ้ง <laughs>
ไปให้หมอเขียนอย่างโน้นอย่างนี้โดยเฉพาะตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ฝั่งทางนี้จะเป็นคะน้านะคะสวยมากเลยเด็กๆปลูกไว้นะคะ ดูค่ะ
นะคะ
ปลูกไว้เยอะมากๆเลย
แต่ถ้าหมอที่
เป็นผักสวนครัวนะคะปลอดสารพิษของเด็กๆอันนี้กวางตุ้งนะคะกวางตุ้ง
โรงพยาบาลจริงนะคะเขาจะวินิจฉัยตามอาการเลย นะคะเขาไม่สามารถที่จะนั่นได้นะคะต้องให้ชัดเจนนะคะต่อไปนี้
กวางตุ้งหรือผักกาด ผักกาด
ให้เขียนชัดเจนเลยว่า นักเรียนได้รับอุบัติเหตุ
นะคะ สวยมากเลย
อย่างไรบ้างนะคะจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ
นี่ก็ผักกาดนะคะ
การเบิกเคลมมีเทสทดสอบระดับชาตินะคะที่
ฮะ อ๋อ โอเค
นะคะ
ทุจ้า ทุจ้าคุณแม่ครัวก่อนแล้วค่อยกลับ
อันนี้มหก
วันนี้มาไม่ทันแถวหม่ำกล้วยแล้วกลับเลย
ที่สาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูก่อนนะคะ
นักเรียน
อ่ะทุจ้าคุณครูก่อน นักเรียนกราบยังไง
ก่อนเวลาเจ็ด
นักเรียนทุจ้ายังไง
นะคะ
ยังเคี้ยวอยู่ค่ะ ยังเคี้ยวอยู่
ดูตรวจดูห้องสอบและชื่อ
<laughs> ทุจ้าครูยังไง ทุจ้า ทุจ้ายังไง
ระบุไว้ในห้องสอบ
ทุจ้าก่อน
ให้ลงการแก้ไข
เออ เออ ยังเคี้ยวอยู่นะคะ
แก้ไขต่อไปและที่สำคัญ้
<laughs> โอ ย
สิ่งที่นำไปก็คือบัตร
<laughs> วันนี้ใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนเลยนะคะ แต่มาไม่ทันแถว
พกติดตัวไปด้วยแล้วก็การ์ดนะคะการ์ดที่คุณครู
เออ ปะปะปะแน่แน่ดึงดึงถุงเท้าแล้วนั่น <laughs> ปะโอ้สาวกระโปรงเหียน โอ้ยลูกสาวโป๊ะ ปิดพุงก่อนนิดนึง <laughs> ปะปะปะกลับบ้านเราปะ มาแล้วค่ะ <laughs> ไม่ทันแถวออกมาอยู่ในป่าเลย ดูค่ะ ถูกใจนะคะ เวลาพามาโรงเรียน เพราะว่าหลังโรงเรียนจะเป็นป่าแต่ป่าไม่ใหญ่นะคะ พาเขากลับมาหาธรรมชาติ ก็จะเดินเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีต้นไผ่เถาวัลย์อะไรต่างๆนานานะคะ หลังโรงเรียน อุ้ย ดูค่ะ แวะชิมได้ทุกสถานการณ์ นักเรียนบ่อพลอยขี้ดื้อ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะไปไหนลูกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูชุดนักเรียนชี้ชุดนักเรียนของหนูเหรอคะลูกหืม หาตำลึงแล้วนะนั่น <laughs> นั่นไงได้ตำลึงแล้ว ตำลึงเนี่ยเขาชอบมากๆเลยนะคะ ต้นอะไรนี่ ไม่หม่ำ
กำกำกำ
<laughs> อ่ะไป
มา
แต่ตำลึงเนี่ยสู้ตายเลย ขึ้นชื่อว่าตำลึงเนี่ยให้แต่บอกนะคะ โอ้ยกระโปรงแม่นิกก็ว่าแม่นิกตัด ให้ใหญ่อยู่นะทำไมมันเล็กเร็วจังเลย โอ้กระโปรงนี้เล็กเร็วมากเลยนะคะ หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมถึงเล็กเร็วขนาดนี้ <laughs> อ่ะไปกันค่ะ กลับบ้านไปหาพี่บัวก่อน กลับบ้านไปอ้อนพี่บัวก่อนนะ นี่ก็เราก็มาดักรอหมูอ้วนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อป้ายนะคะโลกของช้างสุรินทร์ Elephant World นะคะพี่ๆสามารถมาถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บภาพได้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะถ่ายสวยๆเลยเนาะ ตอนเช้าๆมากๆแบบนี้ก็ เป็นเวลาที่เหมาะนะคะที่พ่อควานแม่ควานจะพาลูกๆของตัวเองมาเดินเล่นนะคะเพราะว่า รถลาจะน้อยเนาะ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เด็กนักเรียนบ่อทอยขี้ดื้อสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ โอ้โห ไปไหนล่ะนั่น หนีเรียนมาหลบตรงนี้ไม่ได้นะ อุ้ยดูค่ะ ลมพัดที่หนึ่งนี่โอ้ยซิ่งเสดิร์ดเลย เขาจะไปขึ้นตรงนั้นค่ะละนั้น <laughs> เขาเคยขึ้นกินหญ้าตรงนั้นนะคะพี่ๆจะเห็นพงหญ้าตรงเนี้ยตรงช่องช่องเนี้ยนะคะ ชอบเหลือเกินทำไมถึงชอบจังเลยตรงนี้เนี่ย โอ้โหกลัวกลัวพี่ตูบพี่ตูบนอนอยู่ตรงนี้นะคะกลัวไม่กล้าเดินไป จะหาพี่บัวคืนบอ อืม โอ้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 รู้ทางกลับบ้านนะคะนั่นนี่นี่รู้ทางกลับบ้านนะคะ โอ้ยฉลาดคัก เดินไปถูกทางไหมนั่นฮะ ไปจ้า กลับบ้านเรา โอ้ <laughs> อะไร อืม <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรออืม โอ้ย กินกล้วยไปแล้วสองหวีสามหวีแล้วอิ่มได้แล้ว โอ้ เวลาทางกลับบ้านเนี่ยรู้นะคะ เขารู้นะคะว่า เอ่อ ทางไหนคือทางกลับบ้านของเขานะคะ สลาดสลาด เนอะค่ะ อืม เด็กอ้วน เดี๋ยวจะ พาพี่ๆไปชมนะคะ เจอพี่บัวจะเป็นยังไงไปโรงเรียนมาวันนี้ อย่าไปวิ่งลงถังนะ ชุดนะนั่น ชุดนะนั่น อ่ะ หางชี้ไปแล้วค่ะ หางชี้แบบนี้ก็ โอ้ หิวอะไรขนาดนั้นล่ะลูก <laughs> โอ้ย ใส่ชุดสวยได้ไปหาพี่บัวด้วย ดูค่ะ อีนางอย่าลงถังนะลูก อย่าลงถังนะคะ ถอดชุดก่อน ถอดชุดก่อน ดูค่ะ พี่บัวพรางตัวตั้งแต่เช้าเลย พรางตัวแต่เช้าเลยนะคะ อ่ะ ไป พวกเราไปเปลี่ยนชุดกันวันนี้ โอ้ย กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องถอดชุดนะคะ ลูก เดี๋ยวชุดจะเปื้อน <laughs> น่าจะเดี๋ยวไม่ทันแล้วนะคะ เปื้อนแล้ว โอ้ นักเรียนอนุบาลของแม่นิก <laughs> ความน่ารักของอ้วนนะคะ ก็จะมีมาเสิร์ฟพี่ๆทุกวันนะคะ ยังไงฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่นิกต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ อ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดลำลองนะคะ ให้เด็กอ้วนได้ อ่า อาบน้ำเนาะ เมื่อกี้เดินไปโรงเรียนก็เป็นการผ่อนคลายนะคะ พาเขาเดินออกกำลังกายยามเช้าๆด้วยนะคะ อันนี้หญ้าที่อ้วนกำลังหม่ำก็คือหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวาน มีโบด้วย อือหือ ชุดเนี่ยใส่หนึ่งวันต้องซักประมาณสามวันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปถูพี่ พี่ต้นสะเดามาแล้วเนี่ยค่ะ ไปถูพี่ต้นสะเดาแล้วนะคะ โอ้โห พุงใหญ่มากเลย พุงใหญ่มากเลยหมูอ้วน เสื้อนี้ก็ใส่ไซส์ สอง เอส นะคะ ต้อง เอส เอส เท่านั้น แล้วก็กระโปรงก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าลูกสาวเราเพิ่งจะสามขวบเนาะ พี่ๆค่ะ เพิ่งจะสามขวบก็ต้องใส่แบบ เออ เอส เอส หน่อยนะคะ น้ำหนักยี่สิบ <laughs> อ่ะ โอเคนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวจะพักความน่ารักของอ้วนแล้วนะ จะให้อ้วนได้ไปอาบน้ำแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่นิกจะขอพักความน่ารักไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย